โอ้หลังจากพ้นเศร้าเนาะเบิ่งทีมงานเขาแมนสืบต่อคือเก่าแบ้งเบงนำผ้าโดยหัวหน้าใหญ่เนาะกป็นนำผ้าพอมื่อนั้นก็จัดไปละช่วงหนึ่งนาะมากกวอนี้อีกอะไรอะไรเนี่ยวันนั้นยังไม่พอใช่ไหมวันนั้นอ่ะโอ้โอ้ดอกไม้กำลังงามได้เนาะอ๋อ จีมือไม่ธรรมดานะเนี่ยอเอได้การได้การได้ไปแล้วหนึ่งถุงเพราะว่ามันอยากง้งๆงบอลจอดรถลูกค้าเนะเวลาลูกค้ามาจอดเพื่อว่าให้มันไปขูดไปยังรถลูกค้าเนะตัดออก วาดอกไใหม่ก็ลัางงามเนาะมือนั้นจัดอยู่ด้านนอกมือนัน่นอยู่ด้านนอกนอกหานมาบันนี้ให้หนเนาะในทีมงานเขา<อ>หลังจากฝนเสาตกนะ đai vô đây vô, nó đây hai bè rồi đấy nè, sư ah chắp nè, giờ đấy cô bà, cô <laughs> bà đấy nè, văn cứ câu ว่าบรรยากาศร่มร่กันใช่ไหประมาณนี้เน,ะนาะกัดเอา้านี่ทางออกบนจอดรถมีสถานที่จอดรถด้านในเนาะไว้ห้องรับบริการลูกค้ามากินข้าวอยู่ทานอาหารของพวกเขาเนาะอาหารเป็นสไตล์แบบบ,บ้านๆเนาะมีต้นไม้ร้ายลมเย็นเนาะไอ้ห่วงบ่มีข้าวห่อนเนาะเปิดแอร์เย็นแจ๊บ